สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องเจกมากเกษตรนะครับผมเจกมากเกษตรครับวันนี้อยู่ที่วัดสนามเหนือนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะเกร็ดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพาข้ามเรือไปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากวัดสนามเหนือนะครับนี่ ก็เดินตามทางสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆนี่ เดินตามทางสีน้ำเงินไปนะครับเดี๋ยวไปขึ้นเรืองู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือตรงนี้นะครับ อันนี้คือเวลาเปิดปิดของ ประตูวัดสนามเหนือนะครับหกโมงครึ่งกับสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือตรงนี้ครับผม เอาตัวช่วยมาแล้วนะเพื่อนโดดแดดโคตรร้อนเลยนะครับ ยี่สิบบาทครับ ซื้อได้หน้าท่าเรือเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ท่าเรือนะครับ แดดร้อนมากนะครับ ร้อนจริงนะเพื่อนแล้วแดดลมนะโอ้ ก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เรือกำลังออกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ ออกมาทางเรือนไทยด้านข้างก่อนนะครับหาของกินก่อนนะครับ คนมาด้วยหิว
เออเชื่อใจได้เลยอยากบุญของเรา
นี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะเกร็ดนะครับผมนี่ก็ครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันนะครับ ไม่เคยมาเลย มากับคนนนท์ที่ครั้งแรกมาปากเกร็ดเหมือนกันนะครับ <laughs> มาแวะหลบพักอยู่นี่นะครับอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับพรเทพเนี่ยร้านแรกเลยเดินเข้ามาเนี่ย ร้อนนะครับเพื่อนๆนี่ผมเดินมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นเรือมาก็แวะร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยครับเดี๋ยวหาจุดพักนั่งก่อนครับร้อนมากๆเลยนะครับ ก็น้ำอย่าให้ขาดนะครับน้ำ เดี๋ยวไม่จบทริป อ่ะปลานั้นเพื่อนปลาเสือนะ ตัวใสแจ๋วเลยครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศจากร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะครับเนี่ย เจดีเอียงอยู่ตรงนู้นนะครับนู่นนะครับ เห็นไหมครับผ้าแดงๆนะครับ เจดีเอียงนะครับ สาธุ เดี๋ยวค่อยเดินไปนะครับ ร้อน เกาเหลาหมูตุ๋นนะเพื่อนๆข้าวเปล่า มื้อเที่ยงนะครับ ข้าวร้อนนะครับ อร่อยแล้ว ร้อนนะเพื่อนร้อนมาก ก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู เจ้านี้นะครับ หมูตุ๋น ผ่าน เจ็ดการันตีชอบ น้ำซุปหอมมากนะครับ อร่อย นะครับ สีแดงๆนะครับร้านแรกเลย นะครับอร่อยดีน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวหอมฉุยเลยนะครับแทบไม่ต้องปรุง ใช้ได้ อ่าให้ดูหน้าตาหน้าร้านหน่อยนะครับนี่ผมกินร้านนี้นะครับน้ำซุปหอมนะครับอร่อยดีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับถือว่าผ่าน นะครับผ่านเลยนะครับน้ำอร่อยนะครับ ไปครับได้เวลาเที่ยวนะครับ
ขี่รถจักรยานคันละสี่สิบ
อืมเจองานอาร์ตครับเพื่อน ไม่ได้เรียนด้วยนะครับลุงแกวาดเอง อ่าฝีมือลุงเขานะครับวาดรูปอยู่เกาะเกร็ดนะครับขึ้นเรือมาเลี้ยวซ้ายมาทางร้านก๋วยเตี๋ยวก็เจอลุงมานั่งขายอยู่นะครับ ลุงแกบอกแกไม่ได้เรียนนะครับขออนุญาตถ่ายไปลงช่อง YouTube หน่อยนะครับ งานสวยนะครับ
ผมไม่ได้เรียนเพราะช่างนะฮะ
ให้แสงนุ่มมากนะครับ ให้แสงดีนะครับผมชอบ ดูสบายตาดีนะครับ
พวกคนต่างชาติก็ชอบชนบทก็ให้วาดชนบทผมก็เลยต้องวาด
มันจะต่างกับที่เราเคยเห็นเห็นกันที่ว่าดูไปแล้วรู้สึกหดหู่ใช่ไหมครับ แต่ภาพโซนเนี้ยที่ลุงแกวาดอ่ะเป็นภาพที่สะดุดตาผมมากนะครับที่วาดมาแล้วให้สีให้อารมณ์นะครับ มันรู้สึกภาพมันดูไม่หดหู่นะครับ มันดู ชื่นสดชื่นด้วยนะครับรู้สึกอ่าเฟสนะครับ ในภาพนะครับ ก็ถ้าใครชอบงานแนวนี้นะครับก็เชิญได้นะครับนี่ ที่เกาะเกร็ดนะครับผมฝากฝากอุดหนุนลุงด้วยนะครับ เดินเลยเข้ามาหน่อยก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวผู้พันนะครับนี่ร้านนี้ก็น่ากินนะครับนี่ร่มเย็นด้วยนะครับเนี่ย เราก็ได้จัดจักรยานมาหนึ่งคันนะครับเข้ามา ในเส้นทางรอบเกาะเกร็ดนะครับนี่มีคาเฟ่เล็กๆตามทางเยอะเลยนะครับน่านั่งทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ในวันที่ผมมาอุ้ย และที่เขาปั้นดินเผาตรงไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่เขาปั้นหม้ออะไรกันนะครับว่า เดี๋ยวจะเหมือนมาไม่ถึงนะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็ขี่จักรยานไปที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาไม่ถึงเช่นเดียวกัน ไม่ขี่จักรยานก็ว่ามาไม่ถึงอีก เขาจะให้เราเข้าไปเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆวันนี้มัน มันเหมือนไม่ใช่วันหยุดแล้วนะครับ อ๋อนี่ วัดปรมาเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอด อ๋อเขาเปิดบ้านเป็นร้านไปเลยนะครับเพื่อนๆ อ๋อนี่ขายต้นไม้ อ๋อนี่ไงมีหม้อด้วยขายหม้อ ขายหม้อ โอ้นี่ร้าน ดั้งเดิมเลยนะ โรงทานสามัคคี กาแฟโบราณ ที่นี่เกาะเกร็ด กาแฟ ร้อนเย็นอ๋อ โหที่นี่โรงปั้นดินอย่างเงี้ย เออแปลกดีนะเพื่อนๆเหมือนเข้ามาอีกโลกอีกใบหนึ่งเลยนะครับ มีลุงติดินเปิด ห้าสิบเมตร ที่เรียนรู้ เครื่องปั้นดินเผา อ๋อ ลองแวะไปดูหน่อยละกันเพื่อนๆนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนๆดูนี่ครับ เดี๋ยวขาออกเราจะมากินไอติมตรงนี้นะครับโคตรร้อน อ่าเราเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อลุงติดินเปิด อ๋อนี่นะครับที่ตามรายการต่างๆเขามาถ่ายก็น่าจะที่นี่นี่เองนะครับผม อืม อ๋อนี่นะครับ ตรงไปเลี้ยวขวา โรงงานจ๋อมแจ๋มอู้ที่นี่ก็เผาเผาดินกันหมดเลยเนี่ย ลุงติดินเปิด ปั้น
ปั้นทุกคนที่เป็นนะบอกเลยว่าเขาจะมักจะไม่มองตัวเองว่าตัวเองเป็นหรอก มันเหมือนว่าเราปั้นรูปแบบ
นี่นะครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ยังมองว่าเรายังยังยังทำได้สวยกว่านี้
นี่นะครับ
มองว่าเรายังทำได้มากกว่านี้มันเลยมันเลยมันเลยไม่
มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว อ๋อ นี่คือที่เขามาปั้นกันนะครับ ท่านละร้อย
ชิ้นละหนึ่งร้อยเสร็จแล้วก็ได้งานกลับกลับไปด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้ได้กลับไปเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ตากแดดทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็แข็งเลยเหรอครับก็เป็นสี
ไม่ไม่แข็งค่ะ ยังยังไม่แห้งดีต้องไปตากที่บ้านใช่ใช่
แต่แต่พอเอากลับได้ อ๋อ
แต่ถ้า
โอ
ติด้ไม้ติดมือเป็นของฝากก็มีนะคะ
ได้เข้ามาแล้วนะครับขอพี่เข้ามาถ่ายนะครับ ไม่ได้ปั้นด้วย นี่นะครับเป็นงาน ที่เขามาแล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับ มาปั้นดินด้วยนะครับ อืม กำลังปั้นกันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อลุงนะครับนี่ถ้าใครมาอยากเป็นหมู่คณะอะไรก็ลองโทรติดต่อถามมันก่อนได้นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านลุงติเนี่ยนะครับ ทางเนี้ยไม่ใช่ทางผมนะครับ ทางปั้นเลยเนี่ยผมไม่ไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างไม่ชอบนะ ต้องอีกคนหนึ่งนะครับ ก็แต่มาแล้วนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปต่อครับเที่ยวกันต่อครับผม นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อผมถ่ายไว้ให้แล้วนะครับ เป็นเบอร์ลุงนะครับ ด้านใน แล้วคอร์ดแล้วเนี่ย ถ่ายไปเลย อ่ะไปแล้วนะครับ ผิดทาง มันต้องวนเลาะๆนี่ครับ อืม นี่ ปราบเซียนกันไปเลยนะครับ อุ้ย เตานะครับ เตาเผาเครื่องปั้นดินเผามาสักครู่ที่เราพาไปดูนะ เปลี่ยนมาเป็นเดินครับ ให้คุณนายขี่จักรยาน ก็เดินเลาะไปเรื่อยครับ ทางนี้มีหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาหมู่หนึ่งนะครับ แปดสิบเมตรนะครับ เข้าไปทางนี้นั่นเองนะครับ เราไม่ไปครับ เราเป็นวัดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันนะครับ โอ้โหสุดๆ เพื่อนๆ เจดีย์ที่นี่เอียงทุกทางแทบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนดูนี่ฮะนี่ก็เอียงนะ เขาดามไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดแผนผังเกาะเกร็ดนะครับผม เราก็มาดูได้ว่าพื้นที่ตรงไหนก็จะมีจุดเลขบอกนะครับ ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ สำนักงานวัดฉิมพีเกาะเกร็ด โอ้ยนี่นี่หวยจะออกแล้วนี่มีเรือด้วยนะครับ นี่ สาธุขอให้ลูกถูกหวยวันนี้นะครับ ถ้าลูกถูกหวยวันนี้เดี๋ยวลูกจะกลับมาใหม่นะครับ ซื้อพวงมาลัยมาถวายนะครับ สาธุสาธุสาธุ ร้อนจังเลยนะครับ อาคารไปรษณีย์เพิ่มสุขชุมชนเกาะเกร็ดโอ้ยบนเกาะเกร็ดมีไปรษณีย์เว้ยเพื่อนๆนะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ไปครับไปต่อครับเพื่อน อ่าฝั่งนู้นก็เป็นวัดกลางเกร็ด วัดกลางเกร็ด นี่นะครับภาพโบสถ์เก่านะครับนี่ โบราณสถานนะครับวัดป่าเลไลล้างนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับคือที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สาธุสาธุสาธุขอลูกๆลูกช้างและแฟนรายการช่องอาเจกมากเกษตรทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สาธุสาธุสาธุครับผมทุกๆคนรวยด้วยกันครับผม วันนี้หวยออกแล้วนะครับเพื่อนๆ หางยาววะหางยาวเพื่อนๆยังวิ่งอยู่นะ ทางเดียวที่เราจะมาเกาะเกร็ดนะครับคือเรือนะครับเพื่อนๆ พระในวัดปรมายิกาวาสกันนะครับ
น้อง
พระทองครับสวยทีเดียว
แวะมาทำบุญตรงนี้ การต่อนะท่านได้ ก็
อ่ากราบพระด้วยกันนะครับผมขอพรพระด้วยกันครับสาธุสาธุสาธุครับ ขอเพื่อนๆและแฟนรายการช่องอาเจก มากาเสะทุกๆคนทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับเงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สาธุครับเดี๋ยวพาไปดูเจดีย์เอียงนะครับ ไปนะครับเราไปดูเจดีย์เอียงกันนะครับ นู่นนะครับพันผ้าแดงๆอยู่นู้นนะครับ
อ่าเชิญครับคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายครับขออนุญาตสักนิดได้ไหมครับขออนุญาตเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสักหนึ่งกองนะคนละห้าสิบบาทเพื่อรวบรวมปัจจัยไว้ซ่อมแซมบูรณะพระเจดีย์นะฮะก็ได้นะครับ
นี่นะครับเจดีย์เอียงนะครับ ด้านหลังผมคือเจดีย์นะครับพระเจดีย์มุซาวนะครับ วัดปรมายิกาวาสนะครับเกาะเกร็ดพามาเที่ยวแล้วนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ
พระเจดีย์นะครับอยู่ริมน้ำเรือวิ่งผ่านไปมา